จะเป็นยังไงครับ ถ้าการเรียนรู้ของเรามันไม่ได้ถูกจำกัดอยู่แค่ในห้องเรียนสี่เหลี่ยม ตอนนี้มีแนวคิดหนึ่งที่น่าสนใจมากกำลังจะเข้ามาเปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่อการศึกษาไปเลย นั่นก็คือระบบนิเวศการเรียนรู้หรือ learning ecosystem ครับ ในตอนนี้เราจะมาดูกันว่าจริง ๆ แล้วมันคืออะไรกันแน่ แล้วทำไมมันถึงสำคัญกับอนาคตของเราทุกคน เอาล่ะครับ เพื่อให้เข้าใจคอนเซปต์นี้ได้ง่ายขึ้นเนี่ย ผมอยากจะขอเริ่มจากเรื่องราวหนึ่งก่อน ซึ่งเป็นเรื่องที่อยู่นอกวงการศึกษาเลยนะ แต่รับรองว่าเกี่ยวข้องกันอย่างไม่น่าเชื่อ เรื่องนี้เกิดขึ้นที่อุทยานแห่งชาติเยลโลสโตนครับ เรื่องมันเริ่มขึ้นง่ายๆ แค่ว่ามีการตัดสินใจนำหมาป่ากลับเข้าไปปล่อยในอุทยานแห่งชาติเยลโลสโตนอีกครั้ง หลังจากที่พวกมันหายไปจากที่นั่นนานมากแล้วใครจะไปคิดหรอครับว่าการเปลี่ยนแปลงที่ดูเหมือนจะเล็กน้อยแค่นี้ มันจะกลายเป็นจุดเริ่มต้นของปฏิกิริยาลูกโซ่ที่เปลี่ยนโฉมหน้าของทั้งอุทยานไปเลย พอหมาป่ากลับมาปุ๊บ สิ่งแรกที่เปลี่ยนไปแบบเห็นได้ชัดเลยก็คือพฤติกรรมของกวางครับ จากที่เคยเดินกินหญ้าสบายๆแถวริมแม่น้ำตอนนี้พวกมันต้องระวังตัวมากขึ้น ก็เลยพยายามหลีกเลี่ยงพื้นที่โล่งๆพวกนั้นไป แล้วผลที่ตามมานี่สิครับ น่าทึ่งมาก พอไม่มีกวางมากินต้นไม้อ่อนๆ พวกริมฝั่งแม่น้ำพืชพันธุ์ต่างๆ ก็เริ่มฟื้นตัว กลับมาเขียวชอุ่มเหมือนเดิม แล้วพอต้นไม้กลับมาสัตว์ต่างๆ ก็เริ่มทยอยกลับมากันใหญ่เลย ทั้งนก บีเวอร์ หรือแม้กระทั่งหมีก็กลับมาอาศัยอยู่ในบริเวณนั้นครับ แต่ที่พีคที่สุดเลยนะ คือผลกระทบที่เกิดขึ้นกับตัวแม่น้ำเอง พอมีต้นไม้และพืชพันธุ์ขึ้นมาหนาแน่น รากของมันก็ช่วยยึดหน้าดินเอาไว้ทำให้ตลิ่งแข็งแรงขึ้น ตัวแม่น้ำเองก็เลยมีเสถียรภาพมากขึ้น ไม่เปลี่ยนเส้นทางบ่อยเหมือนเมื่อก่อน เห็นไหมครับว่าการเปลี่ยนแปลงองค์ประกอบแค่จุดเดียว มันส่งผลกระทบไปทั่วทั้งระบบได้จริง ๆ เอาละเล่าเรื่องหมาป่ามาตั้งนาน แล้วมันมาเกี่ยวอะไรกับหัวข้อของเราล่ะ นี่แหละครับ คือจุดเชื่อมโยงสำคัญที่จะนำเราเข้าสู่แนวคิดเรื่อง ระบบนิเวศการเรียนรู้ ถ้าจะอธิบายง่ายๆเลยครับ ระบบนิเวศการเรียนรู้ก็เหมือนกับเรื่องในเยลโลสโตนเป๊ะๆเลย มันคือเครือข่ายความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนมากๆ ระหว่างองค์ประกอบต่างๆ ที่อยู่รอบตัวผู้เรียน ทั้งที่มีชีวิตและไม่มีชีวิต ซึ่งหลักการสำคัญก็คือ เมื่อมีอะไรสักอย่างในระบบนี้เปลี่ยนไป มันจะส่งแรงกระเพื่อมเป็นทอดๆ ไปยังส่วนอื่นๆ ทั้งหมดเลย จริงๆ แล้วแนวคิดนี้มีรากฐานมานานแล้วนะครับ ย้อนไปตั้งแต่ช่วงปี 1970 เลย ที่นักจิตวิทยาชื่อดังยูรีบรอนเฟนเบนเนอร์เอาไปใช้เพื่อทำความเข้าใจพัฒนาการของเด็ก แล้วพอมาถึงปี 2007 คำนี้ก็ถูกนำมาใช้ในโลกของ e-learning จนมาถึงทุกวันนี้ที่ความหมายของมันขยายกว้างออกไปจนครอบคลุมโครงสร้างทางสังคมทั้งหมดที่ช่วยให้เราเรียนรู้ได้ตลอดชีวิต เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นไปอีก ลองเอามาเทียบกันแบบนี้ดูครับ ในเยลโลสโตนเรามีหมาป่า กวาง แม่น้ำ พืชพันธุ์ใช่ไหมครับ ส่วนในระบบนิเวศการเรียนรู้ เราก็มีผู้เรียน ครู หลักสูตร เทคโนโลยี ทุกอย่างนี้มันเชื่อมโยงถึงกัน และส่งผลกระทบต่อกันและกันหมดเลย ถ้าจะให้ลงลึกไปอีกนิดนึงนะครับ เราแบ่งองค์ประกอบพวกนี้ออกเป็น 2 กลุ่มใหญ่ ๆ ได้ กลุ่มแรกคือสิ่งมีชีวิตก็คือคนทั้งหมดเลย ตั้งแต่ตัวผู้เรียนเอง ครู ครอบครัว เพื่อนๆ ไปจนถึงผู้เชี่ยวชาญในสาขาต่างๆ ส่วนอีกกลุ่มคือสิ่งไม่มีชีวิต ก็คือทุกอย่างที่อยู่รอบตัวเรา ไม่ว่าจะเป็นหลักสูตร หนังสือ สื่อการเรียนรู้ต่างๆ เครื่องมือดิจิทัล หรือแม้กระทั่งนโยบายการศึกษาของประเทศ
ทีนี้คำถามที่สำคัญมากๆเลยก็คือ แล้วทำไมเราต้องมาสนใจเรื่องนี้กันด้วยคำตอบก็คือ เพราะโลกของเรากำลังหมุนไปเร็วจนระบบการศึกษาแบบเดิมๆ มันเริ่มจะตามไม่ทันแล้วนะสิครับ
คุณมิเชลไวส์ผู้เขียนหนังสือ Long Life Learning พูดถึงประเด็นนี้ไว้น่าสนใจมากครับ เธอบอกว่าทุกวันนี้เราพูดถึงเรื่องการเรียนรู้ตลอดชีวิตกันเยอะมาก แต่เรากลับลงทุนไปกับโครงสร้างพื้นฐานที่จำเป็นจริง ๆ น้อยเกินไป
คุณไวส์ชี้ให้เห็นเลยครับว่า ระบบการศึกษาแบบเดิมๆเนี่ยมันไม่ค่อยยืดหยุ่นสักเท่าไหร่ มันเลยไม่สามารถเตรียมคนให้พร้อมสำหรับโลกการทำงานในอนาคตที่ยังไม่มีใครรู้ว่าหน้าตาจะเป็นยังไงได้ดีพอ เธอเลยเสนอว่าเราควรจะหันมาสนับสนุนกลุ่มคนที่เรียกว่า working learners หรือคนที่เรียนไปด้วยทำงานไปด้วยให้มากขึ้น เพื่อให้คนได้เรียนรู้จากการลงมือทำจริง และยังช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายได้ด้วย
แล้วเราจะสร้างระบบนิเวศการเรียนรู้ที่ว่านี้ให้ดีขึ้นได้ยังไงล่ะ คุณไวส์ก็ไม่ได้ชี้แค่ปัญหานะครับ แต่ยังได้เสนอแนวทางที่ชัดเจนเอาไว้ 5 ข้อด้วยกัน หลักการ 5 ข้อของคุณไวส์ก็คือ 1 เลยต้องนำทางได้ คือต้องมีข้อมูลที่ชัดเจนให้ผู้เรียนรู้ว่าตลาดแรงงานเป็นยังไง 2 คือต้องช่วยสนับสนุน มีทั้งที่ปรึกษา มีเครื่องมือที่จำเป็น 3. ต้องมีจุดมุ่งหมายที่ชัดเจน การศึกษาต้องตอบโจทย์ความต้องการของผู้เรียนแต่ละคน 4. ต้องผสมผสาน คือเอาการเรียนรู้ในห้องเรียนไปรวมกับการทำงานจริง ๆ และข้อสุดท้ายข้อ 5 ต้องโปร่งใส ระบบการจ้างงานต้องวัดกันที่ทักษะและความสามารถจริง ๆ ฟังดูอาจจะเหมือนเป็นเรื่องในอุดมคติใช่ไหมครับ แต่จริง ๆ แล้วมันมีตัวอย่างที่เกิดขึ้นแล้วนะ เราลองไปดูกันที่ประเทศฟินแลนด์ครับ
ที่เฮลซิงกิซึ่งเป็นเมืองหลวงของฟินแลนด์เนี่ยเขามีโครงการที่เจ๋งมากชื่อว่า Whole City ครับ โครงการนี้เปลี่ยนเมืองทั้งเมืองให้กลายเป็นพื้นที่การเรียนรู้ขนาดมหึมาไปเลย
ที่นั่นเนี่ยคำว่าห้องเรียนมันไม่ได้หมายถึงแค่ห้องสี่เหลี่ยมในโรงเรียนอีกต่อไปแล้ว แต่มันขยายออกไปทุกที่ในเมืองเลย ไม่ว่าจะเป็นห้องสมุด สวนสาธารณะ พิพิธภัณฑ์ โรงหนังหรือแม้แต่ห้างสรรพสินค้า เพราะเขาเชื่อกันว่าการได้เรียนรู้จากประสบการณ์ตรงเนี่ยมันมีความหมายและสร้างความเข้าใจได้ลึกซึ้งกว่าการอ่านจากตำราอย่างเดียวเยอะเลย เรื่องราวทั้งหมดนี้มันกำลังบอกเราครับว่า จริง ๆ แล้วการเรียนรู้มันเกิดขึ้นได้ทุกที่ ทุกเวลาและทุกคน ทุกองค์ประกอบในสังคมเนี่ยก็มีส่วนร่วมในการสร้างมันขึ้นมาได้ ซึ่งก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่น่าสนใจมาก ลองมองไปรอบๆตัวเราดูสิครับ ในชุมชนที่เราอยู่มีอะไรบ้างที่เราสามารถเปลี่ยนให้มันกลายเป็นห้องเรียนแห่งอนาคตได้